สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ปารีสนะคะ ก็จะพาทุกคนมาพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เนาะ เราซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ จากแอปของพิพิธภัณฑ์เองไม่ได้ซื้อ resale เหมือนตอนที่ไปหอไอเฟลนะคะ ก็เลยไม่แพงมากเนาะคนก็เยอะพอสมควรเรานั่ง metro มาเหมือนเดิมนะคะ มาง่ายไม่ยากเลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ลูฟร์แล้วนะคะ ก็มาต่อแถวเข้าเนาะ เราซื้อตั๋วมาก่อนแล้วนะคะ ทางออนไลน์ก็เลยคิดว่ารอไม่นาน
แต่เห็นแถวที่เขามาต่อแถวซื้อตั๋วที่นี่นะก็แถวยาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแถวของรอบ9โมงนะก็ยังเข้าไปไม่หมดนะคะ แล้วก็เราก็จะทยอยเข้าไปเรื่อยๆเนาะก็มีการตรวจกระเป๋าก่อนเหมือนเดิมค่ะเหมือนทุกที่แหละ อากาศวันที่เราไปเนี่ยค่อนข้างดีนะเย็นสบาย แต่ว่าข้างในพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่อนข้างร้อนนะ เราใส่เสื้อคลุมมาก็รู้สึกว่าจะร้อนไปนิดนึงนะคะ ก็คนค่อนข้างเยอะนะข้างใน แล้วก็เขาจะแจกแผนที่มีทั้งหลาย ๆ ภาษานะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแต่ที่เห็นไม่มีภาษาไทยนะคะ ก็เข้ามาข้างในก็มีงานศิลปะต่างๆเนาะ มันก็จะมีบอกว่าตรงไหนมีอะไรอะไรเงี้ยเราเข้ามาดูเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มีห้องโถงอันนี้ มันก็จะมีป้ายบอกทางไปหาโมนาลิซานะคะ ทุกที่ที่เราไปอ่ะ มันจะมีป้ายบอกหมดเลยว่าโมนาลิซาอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ตรงที่โมนาลิซาอยู่ก็คือคนเยอะมาก กว่าเราจะเข้าไปถึงที่เป็นคนแรกได้ก็คือนานมาก และรูปที่ได้ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคือมันถ่ายช็อตไกลไม่ได้เลยอะคนเยอะมากทุกคนดู ข้างหลังนะคือโมนาลิซานะ แล้วคนอย่างเยอะ ส่วนอย่างอื่นก็สวยดีค่ะ แต่ว่าเราไม่ใช่แบบโอ้คอศิลปะขนาดนั้นที่จะดูรูปแล้วก็รู้ประวัติอะไรขนาดนั้น เราก็เดินดูไปชอบอันไหนก็ถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูนะคะ มันก็มีทั้ง แบบ รูปปั้นภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเยอะเหมือนกัน เราเดินจนเมื่อยเลยแล้ววันนั้นใส่รองเท้าไม่สบายไปด้วย ก็ถ้าเกิดใครไปก็คือต้องใส่รองเท้าสบายๆไปนะคะ เพราะว่า มันเดินเยอะเหมือนกัน มันมีหลายชั้น แล้วก็แต่ละชั้นก็กว้างอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างบนตรงนี้เขามีเป็นเหมือนคาเฟ่ด้วยนะคะ ที่แบบว่าไปดื่มกาแฟได้อะไรได้อะไรเงี้ย เราก็ถ่ายมาประมาณหนึ่งนะ เราคิดว่าเราเข้าไปดูอะน่าจะประมาณแค่ครึ่งเดียวของที่ดูทั้งหมดนะ เพราะว่าเดินไม่ไหวเหนื่อย แล้วก็ ขี้เกียจแล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ บ๊ายบาย